ขอให้เธอรักฉันเต็มดวงใจถึงจะทุกข์เท่าไรจะสู้ทนพูดแล้ว
What number are you on now? Yeah, because you're going uphill. You've got to do it before you start to go up the hill.
สวัสดีค่ะฝากอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุภูสุคน
จ้า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ทีมอะไรไม่รู้ทีมปั่นจักรยานของเราค่ะ มาปั่นจักรยานค่ะ วันนี้พี่น้องจ้า ถ่ายบรรยากาศมาสู่เบิงจ้าพี่น้องเนาะ วันนี้มาขี่จักรยานกันไกลมากๆเลยจ้ะ ไกลมากเกือบสองชั่วโมงนะจ้ะพี่น้องจ้า อ่าพุ่นลูกทีมกำลังมาจ้ะ <laughs> ลูกทีมกำลังมา ถ้ามีโอกาสพวกทรายก็จะไปทุกวันทุกวันแหละจ้ะ ถ้าฝนไม่ตกเนาะ นั่นมาแล้วลูกทีม <laughs> ไป น้องเมลี่เป็นลูกทีม
ร่าร่าร่า
พุ่นอันทั้งหลังเนี่ยเป็นพ่อทีมจ้ะ <laughs> พ่อทีมเนาะ ผู้เบาอยู่เนี่ยเป็นแม่ทีมจ้ะ
แม่
เป็นเป็นทางจักรยานนะจ๊ะ ปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะจ๊ะ พ่อแม่ลูก แล้วก็มีคนปั่นเยอะค่ะเนาะ ไม่น่ากลัวค่ะ เป็นการปั่นจักรยานทางอังกฤษนี่จะไม่น่ากลัว ทรายชอบมาแบบนี้เนาะจ๊ะ ที่ไม่ใช่ถนนใหญ่ ถ้าถนนใหญ่ ถ้าถนนใหญ่ทรายไม่อยากไปเพราะว่ามันระวังรถเนาะจ๊ะ เวลาเราขี่ต้องขี่ไอ้กลัวรถมาชนเราหรือเราไปชนรถเพิ่นจังสินะจ๊ะ <laughs> เนาะพี่น้อง นั่นล่ะ แบบนี้มันสบายลูก ฮัลโหลไมเคิล <laughs> แบบนี้สบายสบายจ้ะ ปั่นแบบเอ่อมันเป็นทางคนเดินเนาะจ๊ะ ทางคนเดินแล้วก็ทางจักรยานนั่นล่ะจ้ะ ออกกำลังกายกันเนาะ การปั่นจักรยานออกกำลังกายนี่ออกกำลังกายทุกส่วนจ้ะ ถ้าปั่นจักรยาน ทั้งขาทั้งหน้าเอ้ยทั้งแขนเนาะค่ะ แต่ว่าน่องจะโตหน่อย <laughs> น้องเมลีน่องโตเพราะว่าเดินบ่อยแล้วก็ เดินบ่อยแล้วก็ปั่นจักรยานบ่อยจ้ะ ตั้งแต่นางตัวเล็กๆแล้วก็เริ่มฝึกปั่นจักรยานเลยจ้ะ ลงคอยลงคอย ลงคอยนี่ภาษาอีสานเลยจ้ะ ลงคอย ก็คือลงที่ลาดชันเห็นไหมจ้ะ ภาษากลางไม่รู้อะไรเนาะ ลงที่ลาดชันนะ ใช่จะภาษาอีสานลงคอย เอาไว้น้องไม่ดีไปเลยจุลูก เนาะพี่น้องมามามาออกกำลังกายนำกันจ้ะท้องฟ้าพุ่นแจ่มใสขนาดได้มื้อนี้อากาศดีดีสะออนอากาศน้องเมลี่ออกหน้าไปแล้วคุณนายเมลี่ไปข้างหน้าไปไหมก็ไม่โก้ฟอนไปว่าซั่นปานเพิ่นสิก็ก็รู้เรื่องอยู่จ้ะพ่อใหญ่ใหม่ <laughs> รู้เรื่องอยู่เป็นบางคำเนาะจ้ะภาษาไทยเพิ่นก็รู้เป็นบางคำนี่จ้ะเห็นบ่มันก็จะเป็นทางอ่าจักรยานทางคนเดินทรายก็เห็นบ่ไอ้นั่นแบล็คเบอร์รี่ทรายก็มองหาแต่อันนั้นมองหาตั้งแต่ไอ้ผลไม้ป่าฮัลโหลนะเขาเจ้าก็ปั่นกันอยู่จ้ะปั่นกันเรื่อยๆวันนี้เยอะอยู่จ้ะเพราะมันเป็นวันหยุดเนาะวันหยุดก็วันครอบครัวก็ปั่นมาเป็นครอบครัวเย็นสบายจ้ะกำลังเย็นสบายพี่น้องมาอันเห็นบ่ข้างทางตอนนี้ข้างทางมีแต่แบล็คเบอร์รี่จ้ะแบล็คเบอร์รี่กับหมากเล็บแมวของทรายจ้ะถ้าเป็นทรายตั้งชื่อเองเด้อพี่น้องยังไม่เคยเจ็บก้นบ่ <laughs> เจ็บตูด <laughs> ยกก้นขนาดใส่อันนั้นเนี่ยไมเคิลใส่อันนั้นใส่กางเกงไอ้ special ด้วยนะไอ้อันสำหรับไอ้ขี่จักรยานคือมันไอ้มีหยังก็ค่ะเขาเอิ้นเป็นเหมือนฟองน้ำรองก้นน่ะแม่จ้ะเพิ่นก็ยังเจ็บตูดอยู่ <laughs> ใส่บอกว่าให้เพิ่นเอาอันนั้นจ้ะให้เอาหมอนแบบสมัยโบราณแม่ทรายทำเนาะหมอนนุ่มๆหรือไม่ก็ฟองน้ำมันใส่ตรงไอ้ตรงที่นั่งตรงอานไหมจ้ะภาษาอีสานคืออานเนาะมันจะได้ไม่เจ็บตูดว่าสันจ้ะ <laughs> พี่น้องเพิ่นเลยหัวหล่อใส่ไปกันไปไปไปพี่น้องเบิ่งข้างทางหมากเล็บแมวให้พ่อเพิ่นไปข้างหน้าสอนลูกเพิ่นเปลี่ยนเกียร์ทรายไม่รู้หรอกค่ะเกียร์นั่นเกียร์นี่เวลาขึ้นค้อยใส่เกียร์นั่นเวลาลงค้อยลงทางลาดชันใส่เกียร์นั่นเกียร์นี่เพิ่นบอกลูกเพิ่นหุ่นคนมาเดินหมากับหมาจ้ะให้พ่อลูกเพิ่นปั่นไปทรายพาจอดดูไอ้นี่ดอกไม้สวยๆจ้ะเป็นดอกไม้ป่าเนาะค่ะเบิ่งสีเหลืองๆเห็นไหมจ้ะแล้วได้บรรยากาศจ้ะได้บรรยากาศเราทรายชอบดูปั่นไปปั่นมาจ้ะวันนั้นมีกวางพร้อมนี่จ้ะกวางวิ่งตัดหน้านะจ้ะนี่กวางวิ่งตัดหน้าแถวนี้แหละจ้ะกระต่ายอะไรเยอะแยะจ้ะแถวนี้โอ้ว่าสันว้าวแอปเปิล
Apple.
ลูกบักใหญ่เลยจ้ะ
Get, come here, get it.
ตอนนี้เป็นเป็นถนนใหญ่เนาะเราต้องรอข้ามถนน ไปต่อกันกับตรงนั้นน่ะนะพี่น้อง พ่อสอนลูก
Come on, come on.
โอเคไม่รีบไปเลย quick แล้วลูกเด้อโอเค daddy ไปโอเค daddy ดูด้วยนะ นี่ข้ามถนนจ้ะเนาะมีถนนใหญ่ โอเค นี่แหละมันก็จะแค่นี้ถนนใหญ่แล้วก็ต่อไปอีกไกลจ้ะเห็นไหมทางจักรยาน ทางคนเดินจ้ะนี่ ไปเลยพี่น้องค่ะสบายสบายจ้ะ เนาะ <laughs> สิลองเพลงสู่ฟัง ขอให้เธอรักฉันเต็มดวงใจถึงจะทุกข์เท่าไรจะสู้ทนพูดแล้ว <laughs> อหย่างก็ที่ว่าเพลงนี้เนาะใช่ชอบชอบเพลงนี้ รักฉันนั้นเพื่อเธอ กาลเวลาหรือจะมาเปลี่ยนใจฉันยังโดดเดี่ยวอยู่เสมอ พูดแล้ว <laughs> คุณอีกครอบครัวหนึ่งอยู่ด้านหน้า เด็กน้อยฝึกอันนั้น ฝึกปั่นจักรยานนะจ๊ะเนาะ อู้บรรยากาศ สุดๆเลยจ้ะพี่น้อง ข้างๆนี่ก็เป็นเขาบาเล่จ้ะ เขาบาเล่เป็นขนๆ สุดยอด เขาเดาเว้าไปน้ำหอบไปน้ำ <laughs> คนมักเว้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มีคนบายว่า พูดมากเกินไปว่าซั่นพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ <laughs> จักบ่ให้ใส่เว้าจักสิใส่เฮ็ดหยังเนาะใส่มักเว้าเนาะหมายถึง แต่มันก็มีบางทีก็เงียบอยู่หรอกจ้ะหมายถึงแต่ส่วนใหญ่ ถ่ายไปก็บรรยายไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ว่าว่า <laughs> ในส่วนตัวนี่ชอบคนมักเว้ามาจ้ะ ชอบคนที่เว้าดู๋ๆแล้วก็ สวนเสเฮฮาพากันม่วนเฮฮาบ่ซีเรียสจั่งซั้นนะ อันนี้ใส่ใส่มักจั่งซั้น โอ้ลงค่อยเด้นี่จ้ะ ลงค่อย ผู้ใดเวียนหัวก็ อดเอาเด้อ นี่ข้างขวานี่เป็น ลีดยูไนเต็ดพี่น้องค่ะ นี่ทอปาร์คนี่ลีดยูไนเต็ดทีมนี่นี่ ไมเคิลดีใจหลายแล้วขี่รถผ่านก็ดีใจ <laughs> ตรงที่เขาซ้อมไหมจ้ะลีดยูไนเต็ดที่เขาซ้อมนี่อยู่ด้านนี้อยู่ข้างบนนี้ ตรงที่เขาซ้อมฟุตบอลจ้ะ เป็นอันนั้นจ้ะ ทางรถไฟที่เขาสร้างไว้เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องค่ะใครติดตามมาคลิปก่อน ก็ทางนี้แหละใส่ปั่นชอบปั่นมาทางนี้ ทางเดิม สวยมากพี่น้องเอ้ย พ่อลูกไปแล้ว ต้นพลัมพี่น้องต้นพลัมป่า เห็นบ่เนี่ย ลูกสีอันนั้นจ้ะ ลูกสีไอ้ม่วงๆอะลูกพลัมป่านี่นี่จ้ะ นั่นต้นหนึ่ง ต้นพลัมป่าคุณ งามงามพี่น้องดอกไม้ก็สวย เพิ่นอยู่ข้างหน้านั่นจ้ะเพิ่นเรียน เรียนปั่นจักรยานเนาะฝึกเพิ่งฝึกปั่นจักรยาน นู่นที่แม่เพิ่นวิ่งข้างๆเราก็เลยค่อยๆปั่น ตามหลังไปจ้ะ มาเร็วๆเมลี่ <laughs> ไหนเราเมลี่อยู่ไหน โอ้ปั่นเก่งมากๆเลยเด้สาวนักปั่นเนี่ยนะ โอ้สุดยอดนั่นน่ะ โอ้ไปแล้ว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  ฮู้ <laughs> พี่น้อง No I'm alright. ใช่หัวเราะไปเกิดเพื่อนว่าเพิ่นเจ็บก้นมาใช่ค่ะ เจ็บตูดเจ็บก้น บรรยากาศสุดยอดจ้ะบรรยากาศเป็นใจ บุ้มพอดีบุ้ม <laughs> พุ่น พุ่นพ่อลูกเพิ่น ทางกะสิอัน <laughs> ผุขะจักหน่อยจ้ะ ครุขละครุขะพุ่นอีกครอบครัวหนึ่งมาแล้ว ทางพุ่น ได้ยินเสียงวะ พี่น้อง <laughs>
Mummy, where's that?
เพิ่นได้ดีไปขี่ตรงนั้นอีก เฮ้ยเมื่อยค่ะเดี๋ยวออกกำลังกายนะพี่น้องเนาะใช่จบคลิปไปซ้ำนี่แหละมื้อนี้นี่แหละ สไตล์ไลฟ์สไตล์ของทรายนะคะไลฟ์สไตล์ของทรายไลฟ์ <laughs> ไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์ของทรายก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องค่ะคุณพ่อใหม่เพิ่นขี่ โอเคจ้ะ ก็จะนี่ละตามที่เห็นในวิดีโอแหละจ้ะเนาะ อยู่กับย่าทำงานบ้างทำดูแลลูกบ้างมาออกกำลังกายบ้างนี่แหละจ้ะโอเคเจอกันใหม่ด้วยพี่น้องค่ะเมลี่ bye bye ลูก bye <laughs> เมื่อยไหมไปเร็วๆเร็วๆอืมโอเคค่ะ bye bye.